สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็นำอาการของเครื่อง Honix นะครับ ยู ไอ นะครับตระกูล ยู ไอ เนี่ย จะเป็นทุกรุ่นจะเป็นทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพันรุ่นแปดร้อยถ้าเกิดวันหนึ่งไม่เป็นนะครับ อีกวันหนึ่งมันจะเป็นนะครับ อาการก็คือเวลาปิดเครื่องมันจะดังตุ๊บ นะครับ แล้วก็จะดังวืดนะครับ มันจะมีสองอย่าง แล้วก็อาการเปิดเครื่องดังตุ๊บนะครับ แล้วก็ปิดเครื่องก็ดังวืดนะครับ มันจะมีสองอาการอยู่ประมาณนี้ แต่ส่วนมากอาการจริง ๆ แล้วมันก็ก็ไม่ได้เสียมากนะครับ พวกอุปกรณ์พวกทรานซิสเตอร์มันไม่เสีย อุปกรณ์ที่บอร์ดไดอะไรมันก็ปกติมันเดิมๆ ก็เลยนำมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นะครับ Honix เนี่ยถ้าเป็นตระกูล ยู ไอ เนี่ยผมยกนิ้วให้เลยว่าเยี่ยม เสียงดีพุ่งแรงนะครับ ถ้าเป็น Honix นะตระกูล ยู ไอ เนี่ย แรงทุกรุ่นถ้าถ้าขึ้นว่า ยู ไอ Honix ยู ไอ นะเป็นรุ่นเก่าๆอย่างเงี้ย แรงผมยกโป้ให้เลย แต่ประเด็นมันจะมาติดปัญหาเรื่องเวลาปิดเครื่องเปิดเครื่องนี่แหละ มันดังตุ๊บ มันดังกึด แล้วทีนี้ช่างก็แก้ไขไม่ได้ ช่างบางคนก็แก้ไขไม่ได้นะครับนะ เดี๋ยวมาดูอาการกันนะครับ มาดูอาการกันว่าเป็นยังไง เปิดเครื่องนะครับ อันนี้เปิดเครื่องผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะ มันจะไม่ดังตุ๊บตับนะ อ่า รีเลย์ทำงานแล้วครับผมนะ เราจะไม่ได้ test เสียงนะ เพราะว่ามันมีเสียงปกติอยู่แล้วของมัน แต่ประเด็นก็คือมันจะมีเสียงเวลาเราปิดเครื่องนี่ ผมต่อเข้ากับดอกลำโพงนี่นะครับ นี่ต่อเข้ากับดอกลำโพงนะ รอดูว่ามันจะมีเสียงไหม เวลาผมปิดเครื่องนะ มันจะไม่ได้เกิดจากอ่ารีเลย์ไม่ได้เกิดจากตัว อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตัวสวิตช์นะ อาการนี้ เดี๋ยวปิดเครื่องดูครับ เห็นไหมครับ อ่า มันจะดังวึด ยิ่งตู้เบสยิ่งดังแรง ยิ่งใส่ตู้เยอะหลายใบยิ่งดังแรงอาการ แก้แล้วมันจะจบ มันจะไม่เป็นอีก แต่ถ้าเราไม่แก้เดี๋ยวสักวันมันจะเป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสองสามพันมันจะมีรุ่นสามพันด้วย รุ่นเล็กลงมาก็มีรุ่นพันรุ่นพันแปดรุ่นอะไรก็มี แต่รุ่นนี้มันเป็นรุ่นสองพันสี่ นะครับ ถ้าแก้แล้วก็คือหาย ถ้าไม่แก้ก็คือมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ มันจะเป็นแบบนั้นไปตลอดนะ เป็นแบบนี้ไปตลอดเนี่ยนะครับ เปิดเครื่องแล้วปิดเครื่องมันจะเป็นดังวึด ยิ่งใส่ตู้แรงยิ่งดังแรงนะขนาดนี้ดอกไม่มีตู้ใส่มันยังแดงเลยยังแรงแรงเลย มันจะเสี่ยงให้มันให้ไฟเราให้ไอ้ไอ้นี่เราเสีย ตู้ลำโพงดอกลำโพงเราเสียนี่นี่ปิดเครื่องนี่ เห็นไหม อ่าอาการนี้เป็นอะไรเนาะนี่เอาเอาเอา จิ้งจก ฝุ่นเข้าไปใน ใบพัดพัดลมครับไม่มีอะไร ฝุ่นเข้าไปในใบพัดพัดลม เป็นแมลงน่าจะเป็นแมลง พัดลมเงียบมากตัวนี้ เครื่องเดิมเลยนี่ เดิมทุกอย่าง พัดลมก็นิ่งๆ ไม่มีเสียงเคาะแคก เห็นไหม ดังจนผมตกใจนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะแก้ลองดูว่ามันเป็นยังไง นะครับเราต้องไล่เปลี่ยนพวก คาปานะครับคาปาอยู่บนบอร์ดนะครับเปลี่ยนให้หมดเลย นะครับคาปาอยู่บนบอร์ดทรานซิสเตอร์อยู่บนบอร์ดเนี่ยไม่เกี่ยวนะอาการเนี่ยไม่เกี่ยวเปลี่ยนคาปา อยู่บนบอร์ดเนี่ยเปลี่ยนออกเลยเปลี่ยนออกหมดเลย นะครับนะมันจะหายนะครับเดี๋ยวผมแก้เดี๋ยวผมลองมาเปิดปิดเครื่องให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งว่ามันจะหายไหมอ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาลอง ปิดเปิดให้ดูนะครับนะพวกคาปาพวก R อะไรต่างๆนะ R ศูนย์โอห์มอ่ะ R ที่มันเป็นศูนย์โอห์มที่มันไม่มีค่าเลยอ่ะ ก็ใส่ลวดไปแทนเลยใส่ที่มันเป็นลวดไปแทนเลย เพราะว่ายังไง R ศูนย์โอห์มไม่มีค่าอยู่แล้วแต่ที่เขาใส่มาเพราะให้มันดูสวยเฉยๆนะครับนะให้มันดูสวยเฉยๆ ก็ใส่เป็นตัวลวดไปแทนเลยก็ได้นะพวกคาปาพวก C พวก C ต่างๆพวก C ยี่ห้อต่างๆนี่เล็กๆ C คอม C อะไรเนี่ยคือเปลี่ยนโละออกทิ้งหมดเลย นะทิ้งทุกอย่างเลย นะมาเปิดเครื่องดูครับทีนี้ ปิดเครื่องครับผมลองดูสิ ได้แล้ว นะครับมันเป็นอาการที่ จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากมันต้องมันต้องผ่านแบบว่าเราเคยลองมาเราเคยซ่อมมามันถึงจะรู้นะครับ บางคนก็เสียทีไปซื้อรีเลย์มาเปลี่ยนรีเลย์ป้องกันลำโพงนะครับซื้อมาแล้วก็ยังดังตุ๊บเหมือนเดิม นะครับดังดังแควกแบบนี้แหละดังแควกแควกแบบนี้เลยนะครับนะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับโฮนิกนำมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนช่างหรือว่าไม่เป็นไม่เป็นช่างก็แล้วแต่เพราะว่าอาการตัวเนี้ยคือ power amp รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ ถ้าเป็นรุ่น ยู ไอ เนี่ยผมยกนิ้วให้อย่างที่ผมบอกว่ามันดีมันแรงนะครับนะแน่นๆเลยนะครับแต่ทีนี้นะครับ มันจะมีอาการแบบนี้แหละมา นานๆมันจะมีมาถ้าได้แก้แล้วก็คือจบมันจะไม่เป็นอีกเราก็ใช้ยาวๆไปเลยไม่มีปัญหา นะครับผมนะ อ่าเปิดปิดมันก็ไม่มีตุ๊บมีตับเลยนะครับผมนะนะ ปิดเครื่องเลยนะครับ เนี่ยไม่มีโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนำเทคนิคดีๆมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกันนะครับ